กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ไม่ทราบว่า ท่านชวนหลีกภัยไปกินยาอะไรนะครับ ออกมาโวยวาย กล่าวหาคนอื่นเอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่นทำนองนั้นครับ ใกล้ฤดูหาเสียงก็ไม่รู้จะยก อะไรมาพูดจากับพี่น้องประชาชนเลยคุยเขี่ยเอาอดีตเล็กๆขึ้นมาพูดจาจริงเท็จหรือไม่ไม่ทราบครับ คุณชวนหลีกภัย ไอ้นักข่าวนะครับนักข่าวของรัฐสภาตั้งชื่อฉายาให้เป็นชวนซวนเซ ส่วนนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลในอดีตในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งฉายาว่าชวน ช่างทาสีครับ ชวนซวนเซช่างทาสี เป็นนายกรัฐมนตรีมา2 สมัย เป็นสส50 กว่าปีไม่ทำไร ใช้ปากพูดพูดไป วันต่อวัน กล่าวหาคนอื่นว่าซื้อเสียง เป็นนกแก้วนกเอี้ยงช่างหน้าขัน ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลทำไรกัน ใยไม่ผลักไม่ดันมาโวยวาย งบประมาณผ่านรัฐสภา นายชวนก้มหน้าหรือหัวหาย เอาดีใส่ตัวกลัวตัวตาย ซวนเซไร้หลักหมาย ชวนหลีกไป อะไรทำนองนั้นครับ ผมจำได้ว่า คุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี2 สมัยนายแพทย์สงวน คนริเริ่มคิดการรักษาพยาบาล30 บาทนี่นะครับเสนอนโยบายให้ใช้ เรื่อง การสาธารณสุขทั่วหน้าเอาไปเสนอนายชวนปฏิเสธ บอกว่าใช้งบประมาณมากไปแต่เอาไปเสนอทักษิณชินวัตรทักษิณวัตรโอเคทันทีครับปัจจุบันนี้ไม่ว่าภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใช้โครงการ30 บาทรักษาทุกโรคได้ทุกคนไม่ยกเว้นภาคไหนครับกองทุนหมู่บ้านก็ไม่ยกเว้นภาคไหนภาคใต้ก็ได้รับเหมือนกันเราเห็นเมื่อเราเป็นรัฐบาลเราใช้โครงการใหญ่ๆไม่พูดเล็กพูดน้อยต่อยกินเก็บกินไปเรื่อยๆแบบคุณชวนหลีกภัยนะครับผมคิดว่าอย่ากล่าวหาอย่าเอาเรื่องอื่นมาพูดเถอะครับพรรคประชาธิปัตย์ครับเพราะว่าท่านพูดไปท่านพูดไปท่านก็ล่อยหลอล่อยหลอจนสูญพันธุ์ในกรุงเทพมหานครผมกลัวว่าท่านชวน มาปลุกระดมอย่างนี้กลัวว่าพรรคประชาธิปัตย์สูญพันธุ์ที่ภาคใต้อย่างแน่นอนคิดอะไรให้มันใหม่ๆเลยครับท่านชวนครับอย่าเป็นแผ่นเสียงตกล่องซื้อเสียงนกเอี้ยงคนที่ซื้อเสียงแรกสุดคือคนที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ดร.บุญมากสิรินวกุลจำได้ไหมครับ <laughs> คิดใหม่ๆหน่อยนะครับคิดใหญ่คิดให้มันเป็นหน่อยครับพรรคประชาธิปัตย์